สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูมะรุมผัดไข่ครับ ใครเคยทานเมนูนี้กันบ้างครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นมะรุมครับ มะรุมก็จำนวนหนึ่งจานนะครับ เพื่อนๆที่เราเตรียมไว้ตามด้วยไข่ไก่สองฟอง กระเทียมของเราก็สับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าใครจะตำก็ได้ ในส่วนของมะรุมนะครับ ผมก็ทำการขูดเนื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อสะดวกในการผัดแล้วก็ทานแบบอร่อยๆเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็จะมาผัดกระเทียมให้หอมเหลืองก่อนเลยครับ นี่นะครับ ระดับไฟที่เราใช้ตอนนี้ก็จะเป็นระดับไฟกลางครับเพื่อนๆ ผัดให้หอมเลยครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมะรุมลงมาผัดต่อครับ นี่นะครับ กระเทียมของเราก็ได้ที่แล้วตามด้วยมะรุมครับ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะผัดมะรุมไปกับน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำให้มะรุมของเราสุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ในส่วนของมะรุมนะครับ ผมก็ทำการขูด ผมมีคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากไปดูวิธีขูดมะรุม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูแล้วก็ไปทำตามได้เลยครับ นี่นะครับ เนื้อมะรุมของเราก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตะหลิวของเรานะครับ เขี่ยไว้ด้านข้างกระทะนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันมันไหลลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะตอกไข่ลงไปครับ วันนี้เราใช้ไข่สองฟอง เพื่อนๆก็ตอกลงไปตรงนี้ได้เลย จากนั้นเราก็จะใช้ตะหลิวนะครับ เขี่ยไข่เบาๆนะครับ เกลี่ยไข่สีแดงและสีขาวให้มันทั่วกัน เราจะไม่เกลี่ยจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราจะให้มันมีความสีขาวแล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อที่จะทำให้ผัดออกมาแล้วดูน่ารับรับประทานนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นที่สวยงามครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ตักมะรุมนะครับ กบลงมาที่ไข่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไข่ของเราก็จะเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดเลยครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นชิ้นไข่ที่สวยงาม ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ เครื่องปรุงอย่างแรกก็จะเป็นซอสหอยนะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ หนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนชาก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันได้เลยครับ นี่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลย ผัดไปสักพักหนึ่งให้รสชาติทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ใครชอบผัดแบบแห้งๆนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่น้ำ แบบนี้ก็ทานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้น้ำขลุกขลิกก็สามารถเพิ่มน้ำลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเพิ่มก่อนปรุงรสชาตินะครับเพื่อนๆ พอเราใส่น้ำลงไปเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสชาติมันก็จะได้ มีรสชาติเข้าเครื่องแล้วก็พอดีกันนะครับ ผัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป ตักใส่จานกันครับ นี่ครับ ตักใส่จานได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูมะรุมผัดไข่ง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ มีข้าวสวยร้อนๆก็สามารถตักราดข้าวได้เลยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ เนื้อของมะรุมนะครับก็จะมีความหนุบๆนะครับ รสชาติที่ได้ก็จะมีความกลมกล่อมกำลังดีเลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนเรากินมะละกอผัดไข่ครับเพื่อนๆประมาณนั้นเลย แต่ว่าก็จะมีกลิ่นของมะรุมอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ได้แย่เลยครับเพื่อนๆ โอเคครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ